Danganronpa Trigger Happy Havoc เรื่องจะกล่าวถึงโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าคิโบกามิเนะ เป็นโรงเรียนที่คัดสุดยอดนักเรียนม.ปลายด้านต่างๆมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬา การเรียนหรือศิลปะ โดยเราจะได้รับบทเป็นนายกิมาโกโตะ นักเรียนที่ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรแต่เขาโชคดีก็เลยถูกรับเลือกให้มาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ หลังจากที่เขาเข้าไปในโรงเรียนไม่นานก็พบว่าโรงเรียนแห่งนี้ถูกปิดตายจากข้างใน และไม่สามารถออกไปได้ ได้มีตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโมโนคุมะ ซึ่งอ้างตัวเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ ได้บอกกับนักเรียนทุกคนว่า นี่เป็นโครงการที่ให้นักเรียนทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกคนต้องอยู่ในนี้ไปตลอดชีวิต แน่นอนครับว่าไม่มีใครอยากจะอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ไปตลอดชีวิตหรอก โมโนคุมะก็ได้ offer บางอย่างมาตรงที่ว่าถ้าคุณสามารถฆ่านักเรียนในนี้ได้หนึ่งคน และหนีไปโดยที่ไม่มีใครจับได้ คุณจะสามารถออกจากโรงเรียนแห่งนี้ได้ ก็แน่นอนครับว่าถ้าเราได้เล่นเกมนี้ก็ต้องเกิดคดีฆาตกรรมอยู่แล้วล่ะ โอเค ผมจะไม่ spoil เนื้อเรื่องไปมากกว่านี้แล้วล่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเกมนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญ คือเนื้อเรื่องเกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง แต่ว่ามัน relate กับ gameplay ตรงที่ว่าเกมนี้เป็นเกมแนวสืบสวนสอบสวน ถ้าคุณรู้มาก่อนหรือว่าโดน spoil มามันก็อาจจะไม่สนุกอะครับ งั้นเราไปที่ section ถัดไปกันดีกว่านะครับ Character คือผมต้องขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเกมนี้คือเกมญี่ปุ่น ที่สร้างด้วยคนญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนครับว่า character มันจะมีความเป็น stereotype อยู่หน่อย ก็ถ้าคุณดูอนิเมะอย่างพวก My Hero Academia Jujutsu Kaisen หรือว่า Kimetsu no Yaiba แล้วคุณรู้สึกว่ามันเบียวมันดูเป็นการ์ตูนไปหน่อยอ่ะคุณอาจจะไม่ชอบเกมนี้ก็ได้ คือถ้าคุณถามผมว่ามัน stereotype แบบไหนอ่ะก็ประมาณว่าการ์ตูนแฟรนไชส์ทำเงินนะครับ สาวน่ารักโมเอะไวฟุเช็ค สาววายเช็ค สาวสวยสุดเซ็กซี่ hyper เช็ค สาวดุนเช็ค หนุ่มหล่อสุดเนียบเช็ค หนุ่มเจ้าระเบียบเช็ค เจ้าหญิงน้ำแข็งเช็ค คนเซอร์ทำตัวเลอะเทอะเช็ค โอตาคุซิมสาว 2D ก็เช็ค คือถ้าคุณทนความเป็น stereotype หรือว่าความเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแบบนี้ไม่ได้เนี่ย ผมขอแนะนำให้คุณข้ามเกมนี้ไปเลยครับ เพราะว่าเกมนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ อย่างที่ผมบอกไปว่า section ของ character กับเนื้อเรื่องเนี่ย มัน relate กับ gameplay ถ้าคุณไม่ชอบส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ข้ามเกมนี้ไปเถอะครับ เกมนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ คือถึงตัวละครพวกนี้อาจจะดูเป็น stereotype อะแต่ตัวละครพวกนี้ก็มีความเป็นมนุษย์นะครับ ตัวละครพวกนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนคนปกติทั่วไปอะ และเขาไม่สามารถที่จะฆ่าคนได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรอะ มันเลยทำให้เรื่องนี้มันเจ๋งมากตรงที่ว่าเหตุผลในการฆ่า motivate บางอย่าง แรงจูงใจบางอย่างที่ได้รับมา มันทำให้เขาตัดสินใจฆ่าคนอ่ะ อันเนี้ยไม่ธรรมดา ผมพูดได้เลยว่าบทเกมนี้เนี่ยมันเทพมาก คือ character ทุกตัวน่าสนใจหมด อ่ะโอเค อาจจะมีบางตัวที่ บ้าๆบอๆแล้วแบบคุณไม่อยากจะรู้จักด้วยแต่ส่วนใหญ่อ่ะ คนที่เล่นเกมนี้ทุกคนอ่ะหลงรัก character ในเรื่องนี้มาก โอเค และสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมขอไม่รับฟังความคิดเห็นต่างใดทั้งสิ้นนะครับ เซเลสเทียคือตัวละครที่ดีที่สุดครับ หยุดหยุดหยุดเลยหยุดคอมเมนต์ใดทั้งสิ้น ผมไม่รับฟังความคิดเห็นต่าง โอเค ก่อนที่ผมจะเปิด war ไปมากกว่านี้ ผมขอขยับไปที่ section ถัดไปเลยนะครับ ก็คือส่วนของ gameplay ถ้าคุณถามว่าเกมนี้เป็นเกมแนวอะไร เกมนี้เป็นเกมแนว Visual Novel ครับ เป็นเกมจีบสาวผสมกับเกมสืบสวนสอบสวน โดยที่ gameplay จะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนของ Daily กับส่วนของ Deadly โอเค ก่อนที่ผมจะอธิบาย gameplay 2ส่วนนี้ ผมขอพูดอะไรนิดหน่อยดีกว่าเรื่องของกำแพงภาษาที่หลายคนอาจจะ กังวลเล็กน้อย เพราะว่าเกมนี้ต้องอ่านเยอะพอสมควร คือบอกไว้ก่อนนะว่าศัพท์เกมนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากมาก คือโอเคอาจจะมียากหน่อยในช่วงแรกตรงที่ว่าศัพท์ในการสืบสวนสอบสวนคดีอ่ะ อันนั้นอาจจะต้องจำนิดนึง แต่โดยรวมแล้วศัพท์ในเกมนี้ไม่ยากเข้าใจง่าย เรื่องของภาษาอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเกมนี้ ปัญหาของเกมนี้จริงๆก็คือเรื่องของเวลา เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะมี dialogue เยอะ ซึ่งก็คุณก็ต้องอ่านเยอะพอสมควรอ่ะ แล้วก็เวลาก็อาจจะประมาณสัก 40-50 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้ โอเค งั้นผมกลับมาพูดถึง gameplay ต่อดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า gameplay จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงก็คือช่วงของ Daily กับช่วงของ Deadly ช่วงของ Daily ก็คือช่วงที่คุณใช้ชีวิตแบบ School Life อะครับ ใช้ชีวิตจีบสาวไปสืบเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับปริศนาว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ กับเรื่องที่ 2 ก็คือ Deadly ก็คือช่วงที่เกิดคดีฆาตกรรม แล้วคุณก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานแล้วก็ไปขึ้นศาล ผมจะพูดถึง gameplay ในส่วนของ Daily ก่อนแล้วกันนะครับ เกมนี้จะให้เราอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีหอพักภายในตัว gameplay ในส่วนของ Daily จะเป็นเกมแนวจีบสาว ก็คือเกมจะมีอีเวนต์ให้เราทำประมาณ 2-3 อย่าง อาจจะมีอีเวนต์หลักอยู่อย่างหนึ่งที่เขาบังคับให้คุณทำเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ว่าคุณจะต้องไปประชุมกับเพื่อนๆ หรือว่าไปสำรวจสถานที่ หาทางหนีหรือว่าพยายามทำความเข้าใจ ว่าทำไมถึงมาอยู่ในสถานการณ์แห่งนี้ แล้วก็พยายามสืบสวนสอบสวนว่าใครเป็นคนจับเขามาขังในสถานที่นี้ หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเขาต้องมาอยู่ที่นี่ และจะออกจากที่นี่ได้ยังไง โดยที่ไม่ฆ่ากัน โอเค และส่วนถัดไปเลยที่เป็นส่วน ที่ผมชอบที่สุดก็คือ ในส่วนของการจีบสาว ใน gameplay Daily เนี่ย ช่วงจีบสาวจะมีเวลาให้เราทำหลังจากที่เราผ่าน พวกอีเวนต์หลักอีเวนต์บังคับไปแล้ว โดยที่ระบบจีบสาวเกมนี้ค่อนข้างที่จะง่าย ก็คือคุณไปคุยทำความรู้จักกับ character ตัวนั้นที่คุณอยากจะจีบ แล้วคุณก็พยายามตอบคำถามกับเขาคุยกับเขา ดูว่าเขาเป็นคนแบบไหนชอบให้เราตอบแบบไหน ถ้าเราสนิทกับเขาพอสมควรแล้วเราสามารถส่งของขวัญให้เขาได้ ตัวละครแต่ละตัวจะมีความชอบไม่เหมือนกัน ถ้าคุณให้ของขวัญที่ตรงใจกับเขา เขาก็จะให้สิ่งตอบแทนกับคุณมาเป็น skill ซึ่ง skill นี้แหละสามารถเอาไปใช้ในชั้นศาลได้ โอเค ถามว่าคุณจะหาของขวัญมาจากไหน ของขวัญจะหาได้จากการที่คุณไปสุ่มกาชา คุณจะต้องหาเหรียญโมโนคอร์ที่ซ่อนอยู่ตามฉากต่างๆใน map แล้วก็เอามา เปิดกาชา ได้ของขวัญมาแล้วก็เอาไปมอบให้ตัวละคร ซึ่งไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ที่จะชอบของขวัญเดียวกัน ฉะนั้นดูดีๆด้วยล่ะ โอเค นอกจากที่คุณจะได้ skill เป็นของตอบแทนแล้ว คุณยังจะรู้เนื้อเรื่องของตัวละครนั้นมากขึ้น มันเลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะผูกพันกับตัวละคร เวลาตัวละครตายหรือว่าตัวละครที่ตัดสินใจฆ่าคนขึ้นมาเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกผูกพันแล้วแบบรู้สึกเข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น แล้วก็รู้สึกไม่เข้าใจเขาว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย โอเคก็เหมือนที่ผมบอกว่าทำไม character เกมนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญกับ gameplay เพราะว่าถ้าคุณไม่แคร์ตัวละครพวกนี้ คุณก็อาจจะพลาด ส่วนที่ดีของเกมไปส่วนหนึ่งเลย โอเค gameplay ในส่วนถัดไปก็คือ gameplay แบบ Deadly gameplay แบบ Deadly จะเริ่มต้นขึ้นต่อเมื่อมีตัวละครตาย และคุณก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนไปหาหลักฐานต่างๆมา หรือไม่ก็ไปสัมภาษณ์ ตัวละครเพื่อเอามาเป็นคำให้การ ซึ่งหลักฐานต่างๆ หรือว่าคำให้การต่างๆ เนี่ย คุณสามารถเอาไปใช้ไต่สวนในชั้นศาลได้ โอเค คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะหาพวกหลักฐานหรือคำให้การไม่ครบนะครับ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ casual ก็คือศาลจะไม่เริ่มต้นหากคุณหาหลักฐานหรือว่าคำให้การไม่ครบ ต่อไปในส่วนของ gameplay ศาลนะครับ ก่อนจะเริ่มศาลเนี่ยจะมี pre-trial prep นะครับ ก็คือการเตรียมตัวก่อนเข้าศาล คุณจะสามารถเอาเอกสารต่างๆ หรือว่าคำให้การต่างๆของคุณเนี่ยมาดูได้ อย่างเช่นพวกแบบสาเหตุการตายหรือว่าเวลาตายอาวุธต่างๆ หรือว่าคำให้การของคนแต่ละคนน่ะ แล้วก็คุณสามารถใส่ skill ได้ skill ที่ได้จากการไปจีบตัวละครต่างๆแหละครับ skill พวกนี้จะมีประโยชน์ในการเล่นพอสมควรตรงที่ว่าบาง skill อาจจะเพิ่มเลือดของคุณ หรือว่าบาง skill อาจจะเพิ่มพวก focus point ต่างๆทำให้การเล่นในศาลคุณเนี่ยเล่นง่ายขึ้น โอเค มาส่วนใน gameplay ในชั้นศาล gameplay ในชั้นศาลจะเป็น gameplay แบบไต่สวนนะครับ ก็คือการงัดหลักฐานออกมามาดีเบตกันว่าสรุปแล้วคดีมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่า ผลสรุปมันจะเป็นยังไงใครคือฆาตกร ขอยกตัวอย่างง่ายๆ แบบไม่ spoil แล้วกันนะครับ สมมติว่ามีการพูดถึง อาวุธในการฆาตกรรมอ่ะ ไอคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยอาจจะเป็นไม้ก็ได้ที่ฟาดเขาจนตาย แต่ในหลักฐานของเราบอกว่าเหยื่อเนี่ยเสียชีวิตจากการที่เลือดไหล ซึ่งที่ร่างกายของเขาเนี่ยก็มีแผลถูกแทง ฉะนั้น หลักฐานก็คือ แผลที่ถูกแทงแล้วก็หลักฐานในไฟล์ที่บอกว่า เขาเนี่ยตายจากการเสียเลือด แล้วเราก็สามารถเอาไอ้หลักฐานหรือว่าคำให้การพวกนี้น่ะเอาไปดีเบตกับคนที่พูดขึ้นมาได้ว่าอาวุธที่ใช้ในการฆาตกรรมเนี่ยก็คือไม้ โอเค วิธีในการดีเบตของเขาเนี่ยก็คือการเอาหลักฐานนั้นนะไปยิงใส่คำพูดของเขา โดยที่คุณต้องเลือกหลักฐานให้ถูกว่าอันไหนคือหลักฐานที่เอาไปโต้แย้งคำพูดของเขาได้ คุณก็เลือกหลักฐานให้ถูกแล้วก็คุณสามารถกด slow ได้เพื่อที่จะยิงให้ถูกว่า ยิงให้ถูกคำว่าจะค้านคำนี้ ซึ่งถ้าคุณเลือกผิดอ่ะคุณจะเสียเลือด ถ้าคุณเสียเลือดจนหมดอ่ะคุณก็จะตายแล้วก็แพ้ โอเค gameplay หลักๆ ในส่วนของชั้นศาลนั่นก็คือการสืบสวนแล้วก็การไต่สวนการกล่าวหากันไปมา สมมุติว่าคุณมีหลักฐานที่บอกว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะเป็นฆาตกร เพราะว่าคำให้การของสองคนนี้เขาบอกว่า ในเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเขาดื่มชาด้วยกันในเวลานี้เนี่ย เห็นคุณน่ะ เดินมาเอามีด ฉะนั้นคุณอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ ก็ต้องเป็นดีเบตกันไปมาถกเถียงกันไปมาจนหาว่าสรุปแล้วใครคือฆาตกร ความสนุกของเกมนี้ก็คือการไต่สวนกับการกล่าวหา คุณเอาหลักฐานเพื่อไปโต้แย้งคำให้การของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือว่าเอาหลักฐานคุณไปกล่าวหาอีกฝั่งหนึ่งว่า สรุปเขาคือฆาตกรหรือไม่ใช่ สมมติว่า กล่าวหาไปแล้วเขาไม่ใช่ฆาตกรก็ต้องเริ่มกันใหม่แต่ถ้าคุณโหวตผิดหรือว่าใช้ไปกล่าวหาเขาผิดไปโต้แย้งคำให้การเขาผิดอ่ะคุณจะเสียเลือดถ้าคุณเสียหมดคุณก็จะตาย คือเกมนี้มันไม่ได้ยากขนาดที่คุณต้องไปนั่งเทียนแบบคิดกันขนาดนั้น คือเกมมันจะมีตัวช่วยตรงที่ว่าตัวละครบางตัวจะคอยไกด์ให้เรา แบบคอยให้หินเล็กๆน้อยๆว่าเอ้ยคำพูดมันแปลกๆหรือเปล่าวะหรือว่าคนนี้มันไม่ใช่ คือจะพอมีชิ้นมาให้บ้างในบางครั้งทำให้เราไม่ต้องงมเอาเอง ซึ่งหลังจากที่คุณโหวตว่าใครเป็นฆาตกรเรียบร้อยแล้ว เกมก็จะลงโทษฆาตกรคนนั้นแล้วคุณก็รอด หลังจากที่คุณโหวตเสร็จแล้วก็จะมีมินิเกมให้คุณมาต่อ comic เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะเป็นการ สรุปเหตุการณ์นะครับ และถ้าคุณทำคะแนนได้ดีคุณก็จะได้เหรียญโมโนคอยเพื่อใช้ในการเปิดกาชาเอาของขวัญไปจีบสาวไปจีบหนุ่มคนต่อไปได้ และเกมก็จะปลดล็อกสถานที่ให้คุณสำรวจเพิ่ม โอเคผมพูดไว้แค่นี้ดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากจะ spoil อะไรไปมากกว่านี้ผมอยากให้พวกคุณไปเล่นกันเองมากกว่า section สุดท้ายนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของกราฟิกหรือว่างาน art ในเกมนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสมัยเครื่อง PSP ซึ่งเป็นเกมค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรแล้ว ต่อให้เกมนี้เป็นเกมเก่าเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจเกมนี้ก็คือเรื่องของ Art Direction นะครับ คือ Art Direction เกมนี้เนี่ยสไตล์งานศิลป์ของเกมนี้เนี่ยจะเป็นการผสมระหว่าง 2D กับ 3D ซึ่งมันสวยมากและเข้ากับเกมสุดๆคือต่อให้เกมมันผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยกราฟิกหรืองาน art ของเกมนี้เนี่ยก็ดูไม่ตกยุคเลย ยกตัวอย่างเช่นฉากประหารของเกมนี้เนี่ย โอ้โหมันเป็นอะไรที่สวยงามมากเรื่องของการผสม 3D กับ 2D อ่ะ แล้วก็ความ create ในการประหารนี่ คือดีจริงๆครับเกมนี้ภาพอาจจะไม่สวยเหมือนพวกเกมยุคใหม่อย่างเช่นพวก Shin Megami หรือว่า Persona แต่ Art Direction เกมนี้เนี่ยผมว่ามันก็ดีไม่แพ้เลยนะ Section ถัดไปเนี่ยขอพูดถึงเรื่องของ Sound กับ Audio หน่อยละกัน คือโอเค Soundtrack เกมนี้ดี คือเพลงธีมของเกมเนี้ยมันฟังดูแล้วแบบ uncomfortable มากๆก็คือเป็น ธีมแบบดูไม่ปลอดภัยอ่ะซึ่งมันเข้ากับบริบทของเกมตรงที่ว่าคุณถูกจับมาอยู่ในโรงเรียนแล้วบังคับให้ฆ่ากันน่ะ ซึ่งธีมหลักของเกมเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว หรือว่าพวก sound ต่างๆในชั้นศาลเนี่ยก็ดีแบบ ผมแบบรู้สึกว่ามันเข้ากันมากอ่ะ ไม่เป็นส่วนของ Daily Deadly หรือว่า Trial นะทุก sound เนี่ยเข้ากันมากหรือว่า sound ในการประหารก็ทำได้ดี อย่างสุดท้ายผมขอพูดถึง Audio หน่อยแล้วกันนะครับ Audio เกมนี้เนี่ยไม่ได้มีการพากย์ทุก Dialogue นะครับ คือใน cutscene เนี่ยอาจจะมีเสียงพากย์ก็จริงแต่ว่า Dialogue ในเกมนี้ทุก Dialogue อ่ะไม่ได้มีเสียงพากย์เหมือนเกมสมัยใหม่ ซึ่งผมก็เข้าใจได้เพราะว่า คือการที่คุณมีงานภาพอย่างนั้น แล้วก็พวก sound ต่างๆ หรือว่าแอนิเมชันต่างๆ ที่ใส่ภายในเกมเนี่ย มันคงจะกินสเปคของ PSP ไปจนหมดแล้วล่ะ อันนี้ผมเข้าใจได้นะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้มาอย่างเช่นพวกแบบ งาน art soundtrack พวกแอนิเมชันหรือว่างานภาพ gameplay ทุกอย่างที่ได้มาเนี่ย ผมก็ถือว่าโอเคนะ Overall ถามผมว่าเกมนี้เป็นยังไง ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีพอสมควร คือค่อนข้างที่จะแนะนำให้เล่นเลย เกมมันมีเนื้อเรื่องที่โอ้โหค่อนข้างที่จะสนุก แล้วก็ gameplay นี่ ในส่วนของ Trial นี่คือดีมากๆ และถ้า ถามว่าควรจะเล่นภาค 2 ภาค 3 ไหม อันนี้ผมขอบอกว่าแล้วแต่เลย เพราะว่าผมว่าเกมนี้เนี่ยภาคแรกเนี่ยดีที่สุดตรงที่ว่ามันให้ประสบการณ์ที่ใหม่ แล้วก็เนื้อเรื่องที่ mystery อ่ะแบบ คือคุณคิดไม่ถึงแน่ว่ามันไปถึงขนาดนั้นอ่ะ ว่าแบบ คนเขียนบทนี่เก่งจริงๆอ่ะ เขียนเรื่องของแต่ละตัวละครหรือว่าเขียนเนื้อเรื่อง มาได้ดีมากๆอ่ะ โอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ก่อนจากกันผมขอประกาศนิดนึงถึงที่ว่าผมจะมีการแจกเกมนี้นะครับ1รางวัล Danganronpa Trigger Happy Havoc ภาคแรกเลย ก็สามารถไปร่วมสนุกกันในเพจได้นะฮะ คือก็มาช่วยกันหน่อยละกัน เพราะว่าผมไม่อยากแจกเกมให้เพื่อนผม เพราะว่าถ้าไม่มีคนดูมาช่วยเล่นก็ผมก็คงแจกเกมให้เพื่อนผมอะ โอเคก็ฝากกดไลค์หรือว่าจะ dislike ก็ได้ครับ ถ้าไม่ชอบวิดีโอนี้ คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับว่า ผมควรจะปรับปรุงตรงไหนบ้าง หรือว่าคิดเห็นยังไงกับเกมนี้กับวิดีโอนี้ก็ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับบาย